สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนใน Time Frame เอช โฟร์ นะครับ ว่า Time Frame เอช โฟร์ ทำอะไรไว้แล้วบ้าง Time Frame เอช โฟร์ ล่าสุดนะครับ ได้มีการกดตัวลงไปเปิดเป็น gap ถูกไหมครับ ได้กดตัวลงไปเปิดเป็น gap ที่ สามสามหนึ่งเก้า แล้วก็ค่อยๆยกตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้ด้วยความที่มันเปิดเป็น gap มันก็ต้องมันก็ไม่มีแท่งแดงกดตัวลงไปถูกไหมครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น price action กลับตัวก็ได้ถูกไหมครับ เพราะจริงๆแล้วมันควรที่จะเป็นเป็นแท่งแดงกดตัวลงมา แล้วเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นเป็นแท่งเขียว แล้วก็ปิดเป็นแท่งเขียวถูกไหมครับ แต่ด้วยความที่มันกดตัวลงไปเปิดเป็น gap มันไม่ได้ทุบลงมาแถมันก็กลายเป็นเหมือน price action กลับตัว แท่งนี้ที่มันทุบลงมาเปิดข้างล่าง ก็ถือว่าได้ทำลาย price action กลับตัวฝั่ง buy ตรงนี้แล้วถูกไหมครับ ที่ผมบอกว่ามันไม่สมบูรณ์ เท่ากับว่ามันยังขึ้นต่อไม่ได้ เพราะมันก็มีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาชนอีกรอบเหมือนกัน เพราะว่าอะไรครับ มันยังไม่สมบูรณ์ เห็นไหมที่ผมบอกว่าอย่าเพิ่งอย่าห้าม buy เห็นไหมสมมุติว่าตั้งแต่แรกใครตั้ง buy limit ทั้งที่ว่ามันยังไม่สมบูรณ์อ่ะ อันนั้นอันตรายเห็นไหมตอนนี้คุณก็โดนลากอยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เห็นแล้วว่ามันกดตัวลงมาเนี่ย ตอนนี้มันก็สร้าง price action กลับตัวอีกถูกไหมครับ เพราะมันแค่ไม่มีแท่งแดง เพราะมันกดตัวลงไปเปิดเป็น gap เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ต้องมาดูว่าเมื่อไหร่ที่มันจะสมบูรณ์ ถ้ามันสมบูรณ์มีการยกตัวขึ้นไปชนต้านนี้ ชนต้านนี้นี่ชนไส้ แล้วแล้วทำลาย แล้วปิดแท่งเทียนอยู่เหนือทั้งต้านทั้งไส้ เปิดแท่งใหม่มาเราถึงจะรอให้มันกดตัวลงมาแล้วเราถึงจะ buy ถูกไหมครับ แต่ด้วยความที่กราฟมันกดตัวลงไปเปิดเป็น gap เนาะ แล้วมันมันก็เหมือนได้มีการชน ชนแนวรับตรงนี้นะ แนวรับสำคัญเนี่ย Day และ เอช โฟร์ แต่กดตัวลงไปเปิดเป็น gap อย่างเงี้ย จริงๆแล้วมันถือว่าไม่ได้ชน เพราะมันกดตัวลงไปเปิดข้างล่างเลย แล้วมันยกตัวขึ้น ถ้าแท่งใหม่มากดตัวลงมาเนี่ยอาจจะเป็นการชน แล้วได้ buy limit แล้วอาจจะทุบก็ได้ ถูกไหม แต่จริงๆแล้ว ถ้าพูดตรงๆ ถ้ามีคนตั้ง buy limit ที่แนวรับนี้ จริงๆแล้วตอนที่มันกดตัวลงมาชนเนี่ย มันมี buy limit ติดแล้วนะ ตามหลัก อ๋อ แต่ก็ต้องดูว่ากราฟมันจะทุบต่อไหม เพราะว่าในกรณีที่มันจะทุบก็แปลว่า buy limit ถูกติด ถูก อ่า มี buy limit ที่ติดมาเยอะแล้ว ถูกไหมครับ แต่ตอนนี้สิ่งที่เราได้เห็นคือมันมีแนวรับสำคัญสองแนวรับอยู่ตรงนี้ใกล้ๆกัน แล้วกราฟกดตัวลงมาเนี่ย ทุบลงมาเนี่ย มาเปิดเนี่ยไม่ชนแนวรับถัดไป แล้วก็ยกตัวขึ้น แต่ตอนนี้เราจะ buy ได้ไหม เรา buy ไม่ได้ครับ ต่อให้มันกดตัวลงมาเราก็ buy ไม่ได้ เพราะอะไรครับ เทรนเห็นไหม เราเห็นเทรนไส้ยังเป็นขาลงอยู่ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นกราฟก็ยังมีสิทธิ์ที่จะลงอยู่ อย่างน้อยสุดนะครับ ให้มันยกตัวขึ้นไปเนี่ย แท่งตอนนี้ให้มันยกตัวขึ้นไปทำลายต้านนี้ เป็นไปได้ให้มันปิดแท่งปิดแท่งเทียนอยู่เหนือไส้ของแท่งก่อนหน้านี้ยิ่งดี จากนั้นถ้ามันทำอย่างนั้นได้ เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงผมถึงจะ buy เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า price action กลับตัวมันยังไม่ชัดเจนเห็นไหมเมื่อวานไอ้แท่งก่อนเนี่ย แท่ง price action กลับตัวเนี่ยยังไม่ชัดเจน ก็ยังทุบลงมาได้เลย ถูกไหมครับ แท่งนี้ price action กลับตัวฝั่ง buy สร้างสมบูรณ์แล้ว ถูกไหมครับ สร้างสมบูรณ์แล้วชนต้านแล้วก็ยังทุบลงมาได้ แปลว่าอะไรครับ time frame ใหญ่ก็ยังต้องการที่จะลงต่อ เห็นไหม สุดท้ายแล้ว price action กลับตัวมันก็คือส่วนหนึ่ง แต่ time frame ใหญ่กว่านั่นคือสำคัญกว่า เนาะ แต่แค่เรารู้แค่ว่าอ่า ถ้ามันสร้าง price action กลับตัว อย่าง time frame เอช โฟร์ กดตัวลงมาเรา buy เราไม่ได้ผิดอะไร ไม่ได้ผิดเงื่อนไขต่อให้มันจะทุบก็เถอะ ถูกไหมครับ เพราะเราทำตามเงื่อนไข ถ้ามันทุบต่อเราก็ไม่ได้แปลกใจเลย เพราะ time frame ใหญ่เขาก็ต้องการที่จะทุบ ถูกไหมครับ time frame ใหญ่ก็ยังเป็นฝั่ง sell อยู่ แล้วเขาต้องการที่จะทุบ และอีกอย่างหนึ่งคือ อาจจะมีคนที่เชื่อว่า price action กลับตัวตั้งแต่ตรงนี้ มันใช้ได้แล้ว คนก็จะเริ่ม buy แล้วถูกไหมครับ กราฟก็เลยต้องทุบเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy ที่อยู่ตรงนี้ ถูกไหม แล้วตรงนี้ก็เหมือนกัน price action กลับตัวเกิดแล้ว แต่ยังไม่สมบูรณ์ คนก็เหมือนกัน ก็มีการตั้ง buy limit เหมือนกัน แล้วพอมันทุบลงมา ก็โดนลาก buy อีกแล้วเหมือนเดิม เห็นไหม นี่คือพฤติกรรมที่กราฟมันทำซ้ำๆให้เราเห็นอยู่แล้ว เราแค่โดนมันหลอกวนไปวนมา ถูกไหมครับ แล้วพอมันทุบสวนไม้คุณอ่ะ พอคุณเกิดความกลัวคุณอยากจะรีบแก้ไม้ คุณอาจจะ buy รับนี้ไส้นี้ รับนี้ รับนี้ รับมาถึงตรงนี้ก็ buy ตรงนี้ก็ buy อันนี้คุณอันตรายแล้ว เนาะ เพราะฉะนั้นเล่นด้วยเหตุและผล พอเรารู้ว่าเราผิดทาง เราไม่ต้องไปรีบที่จะไปแก้ไม้ด้วยการที่เปิด เปิดไม้เพิ่มอีกสี่ห้าไม้ไม่ครับ รอให้มันมีการลงไปสร้าง price action กลับตัว คุณติดแค่ไม้เดียวคุณไม่โดดคุณไม่พอแตก รอให้มันกดตัวลงไปสร้าง price action กลับตัว ถูกไหม แล้วพอมันสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy สำเร็จสมบูรณ์ปุ๊บ เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงไม่ถึงรับ เราก็ buy แล้วถ้ามันกลับตัวได้แล้วมันยกตัวขึ้นไปทำลายต้านได้เรื่อยๆทีละต้าน เดี๋ยวไม้ buy ไม้ที่ไม้ที่ติดอยู่ข้างบนเนี่ย เดี๋ยวก็จะได้ปิดเอง แล้วปิดเสมอตัวด้วย บวกกับข้างล่างได้ไม้กำไรมาด้วย ไม่ต้องไปเสี่ยงทุบรอจนให้มันทุบแล้วก็ buy ทุบแล้วก็ buy แล้วคุณก็โดนลากไปเรื่อยๆ ไม่คุ้ม เราเล่นตามเทรนด์ถูกไหม เออ แล้วตอนนี้เทรนด์มันก็ยังเป็นของฝั่ง sell อยู่ อย่างน้อยสุดจนกว่ามันจะสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy อย่าง day อ่ะที่เราไล่สวน buy มันคือการสวนนะ มันไม่ใช่การตามเทรนด์ เพราะ day มันทุบยังทุบลงมาเรื่อยๆ จุดกลับตัวฝั่ง buy ยังไม่ได้สร้าง ยังไม่ได้เกิดด้วย ถูกไหมจุดกลับตัวฝั่ง buy มันเกิดแค่ใน เอช โฟร์ แต่ เอช โฟร์ อ่ะไม่สมบูรณ์สักทีเห็นไหมอันเนี้ยก็ถือว่าชนต้านแล้ว แต่สุดท้ายก็ทุบเพราะเพราะ day ก็ยังต้องการที่จะลง อันนี้ก็สร้างสำเร็จแต่ไม่สมบูรณ์ เห็นไหมแล้วก็ทุบลงมาเลยทุบลงมาด้วยการที่กดตัวลงมาเปิดเป็น gap ถูกไหมครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าแท่งแต่แท่งต่อแท่งพวกนี้มันจะลงไปเรื่อยๆ มันจะลงไปได้แค่ไหน ถ้ามันลงไปเรื่อยๆเนี่ย แบบไม่มีแววที่จะกลับตัวหรือกลับตัวแล้วก็กดตัวลงไปทุบอยู่ดีเนี่ย มันคือการสร้าง พี เอ buy เพื่อเอาไว้ล่อ buy ไม่ได้สร้าง พี เอ buy เพื่อที่จะกลับตัวจริงๆ ถูกไหมครับ คือมันสร้างอย่างเงี้ย มันสร้างอย่างเงี้ยเพื่อที่จะไว้ล่อ คือสร้างเสร็จปุ๊บ คนก็จะรอ buy ละ พอคนรอ buy ปุ๊บกดตัวลงมาชนรับเลย แล้วก็ทุบลงมาเลย เห็นไหม นี่คือพฤติกรรมที่กราฟมันทำใส่พวกคุณ ให้พวกคุณโดนหลอก แล้วพวกคุณก็ buy ตรงที่กราฟมันอยากให้ buy เห็นไหมครับ แต่แค่เวลาคุณ buy แล้ว อย่างที่ผมบอกถ้าคุณ buy แล้ว ตอนที่มันสร้างจุดกลับตัวมัน buy แล้ว แล้วกราฟมันทุบต่อคุณก็ไม่มีอะไรที่ต้องกลัว เพราะอะไรครับ เราเห็นอยู่เห็นไหมสมมุติว่ากดตัวลงมาคุณ buy กราฟมันกดตัวลงมาชนรับสำเร็จถูกไหมครับทำทำลายรับได้ เปิดแท่งใหม่มามันยกตัวขึ้นทำไส้ คุณมีจังหวะปิดแบบขาดทุนน้อย คุณก็ต้องยอมปิดถ้าคุณรู้ตัวอยู่แล้ว ที่ผมไม่ตั้ง เอส แอล เพราะว่า เอส แอล มันคือสิ่งที่ตลาดมันชอบมากินแล้วมันก็ไปต่อ แต่การ cut มันคืออะไรครับ การ cut คือเรารู้ว่าเราผิดทาง เราจะต้องยอม cut อันนี้ไม่ได้ติดอะไร เพราะเห็นไหมครับ ตอนนี้มันชนรับทำลายทำลายรับได้ตรงนี้ เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นทำไส้ คุณมีจังหวะให้ปิดโดยที่ขาดทุนน้อยที่สุด อันนั้นนะควรปิด เพราะคุณโดนลากแล้ว ถูกไหมอ่า การที่มันไม่มี เอส แอล ไม่ได้แปลว่าผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปิดไม้ ถ้าผมรู้ว่าผิดทาง บางทีผมก็ปิด แต่มันต้องมีจังหวะให้ปิด ถ้ามันไม่มีจังหวะให้ปิด ผมก็ต้องให้ปล่อยให้มันไหลลงไป แล้วเดี๋ยวหาทางแก้ปัญหาขึ้นมาเอา นะครับ เพราะฉะนั้นคือไม่ใช่ว่ามันไม่มีการปิด มันไม่ใช่ว่ารู้ว่าผิดทางแล้วผมไม่แก้ปัญหา มันมีการแก้ปัญหา แต่แค่วิธีการแก้ปัญหาของผมของคุณมันแตกต่างกันหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่การที่ผมไม่เล่น เอส แอล เพราะว่าผมเห็นภาพ ผมไม่ปล่อยให้กราฟมันมาลากผมเยอะเกินไป ถูกไหมครับ แล้วผมไม่ปล่อยให้กราฟมันลากผมเกินกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตผมด้วย ในความเป็นจริง เนาะ เพราะว่าดูภาพอยู่ตลอด เห็นอยู่ตลอด อันไหนไม้ไหนไม่ดี แก้ปัญหาไม้ไหนไม่ดี ถ้ามีจังหวะ cut ได้ก็ต้อง cut แบบขาดทุนน้อยที่สุด ถ้ามันมีการยกตัวขึ้นมาให้ปิด ถูกไหมครับ แล้วถ้ามันไม่ได้มีการยกตัวขึ้นมาให้ปิด เราก็ต้องยอมเลือกที่จะ cut แบบเจ็บ cut แบบตัดตัด balance ออกเลย หรือเราก็ปล่อยให้มันลากไป ถ้าเรา เอ็ม เอ็ม มาดีแล้ว รู้ว่ายังไงพอร์ตก็ไม่แตก เราก็ปล่อยให้มันลากไปได้ เพราะในที่สุดแล้วมันก็ลากไปถึงจุดจุดนึง ยังไงมันก็ต้องสร้างจุดกลับตัวกลับมาใหม่ ถูกไหมครับ แล้วพอมันสร้างจุดกลับตัวกลับมาใหม่ เราก็หาไม้จากจุดกลับตัวนั่นแหละที่สำที่ดีที่สุดจากข้างล่างเลย ที่เป็น price action กลับตัวฝั่ง buy แล้วเรา buy พอมันสร้างจุดกลับตัวสำเร็จสมบูรณ์แล้วเรา buy แล้วกราฟมันค่อยๆยกตัวขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ใช่อยู่มันทรมาน แต่การเทรดมันทรมานอย่างนี้จริงครับ เนาะไม่มีอะไรง่ายสำหรับการเทรด การที่จะเทรดให้อยู่รอดได้นานอ่ะ มันทรมานมากๆ แล้วมันน่าเบื่อมากๆ แต่นี่คือสิ่งที่ต้องทำครับ เนาะ ผมเข้าใจนะครับว่าทำไมทำไมบางคนถึงถามว่าไม่ตั้ง เอส แอล เอส แอล มันคือสิ่งที่มันกัดกิน balance เรา ถ้าสมมุติว่าเราแพ้วันละสิบรอบ เราโดน เอส แอล วันละสิบรอบ เป็นคุณคุณคิดว่าคุณอยากจะเทรดต่อไหม ถูกไหมครับ ซึ่งมันยิ่งมันยิ่งเจ็บใจจากการโดน เอส แอล ครั้งแรก คุณก็มีสิทธิ์ที่จะไปเปิดไม้ที่สองแล้วโดน เอส แอล อีก แล้วมันก็กลายเป็นผลโดมิโนที่ว่า คุณเปิดแล้ว คุณโดน เอส แอล คุณเปิดแล้วคุณโดน เอส แอล คุณก็ยิ่งจะเปิดหนักขึ้น แล้วเผลอๆเพิ่มหลอดมากขึ้น เพราะว่าอะไรครับ เพราะจิตใจบางทีมันไม่แข็งแกร่ง ถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่ามันก็แค่โดนลาก โดยที่คุณไม่ได้ over lot ถ้าคุณ เอ็ม เอ็ม ไว้แล้วว่าไม้เดียวเนี่ย คุณสามารถทนได้ทั้งวันเลย คุณไม่ได้ over lot คุณเล่นได้เรื่อยๆ คุณหา คุณ scalping ระหว่างนั้นได้เรื่อยๆเลยเก็บกำไรได้เรื่อยๆ พอปล่อยให้ไม้หนึ่งโดนลากแล้วสุดท้าย มันสร้างจุดกลับตัวกลับมา มันก็มันก็กลับมาหาที่ไม้คุณได้เพื่อที่ให้คุณได้แก้ปัญหา ก็ไม่ได้กลัวอะไรถูกไหมครับ แต่ถ้าคุณคุณ over lot ตั้งแต่แรก นั่นแหละคือเหตุผลที่คุณจะแพ้ เพราะว่าการการไม่ตั้ง เอส แอล คุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันอันตราย ถูกไหมครับ และยิ่งถ้า over lot ด้วย คุณจะเอาเวลาไหน หรือคุณจะเอาทุนที่ไหนไปบริหารความเสี่ยงเพิ่ม คุณจะเอาทุนที่ไหนไปไปกล้าที่จะเปิดเพิ่มตอนที่มันสร้างจุดกลับตัวแล้ว ถ้าคุณ over lot มาตั้งแต่แรก ถ้าคุณเปิดหลายไม้มาตั้งแต่แรก ถูกไหมครับ หรือมันชนทุกรับทุกไส้ทุกต้านคุณเปิดหมด อันเนี้ยคุณก็คุณก็ไม่สามารถที่ เอ็ม เอ็ม ได้ คุณไม่สามารถที่จะที่จะไปเปิดไม้จากข้างล่างได้ เพราะเวลากราฟมันทุบหนักๆขึ้นมา แทนที่คุณจะได้ไม้ buy จากการที่มันสร้างจุดกลับตัว คุณดันไปโดนปิด sell เพราะอะไรครับ คุณก็พยายามไป hedge เพราะว่าคุณ hedge เพื่อที่จะป้องกันความเสี่ยงของคุณ แต่สุดท้ายแล้วกราฟมันไปกลับตัวตรงที่พวกคุณ hedge กันนั่นเอง ถูกไหม แทนที่คุณจะได้ไม้ buy จากจากตอนที่มันสร้างจุดกลับตัวข้างล่างดีๆขึ้นมา แล้วไม้ buy นั้นก็ถือยาวๆไปเลย แล้วก็รอมาปิดไม้ข้างบนมาเรื่อยๆถูกไหมครับ สมมตินี่คือจุดกลับตัว คุณก็มีไม้ buy จากข้างล่างเนี่ย แล้วคุณติดมากี่ไม้ คุณก็รอแค่ให้มันยกตัวขึ้นมาปิด ถ้าคุณ เอ็ม เอ็ม มาดีพอ แต่ถ้าคุณ เอ็ม เอ็ม มาไม่ดีพอ คุณซอยไม้ตั้งแต่ตรงนี้ มันกดตัวลงมากลัวอีกแล้ว hedge hedge sell สมมุติว่าคุณ hedge sell นะครับ ถ้าคุณ hedge sell กันเยอะๆ กราฟก็จะยกตัวขึ้น ให้คุณได้ปิดไม้ buy ถูกไหมให้คุณได้ปิดไม้ buy พอปิดไม้ buy เสร็จปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นครับ คุณมีไม้ sell ใช่ไหมครับ คุณ hedge sell อยู่กราฟจะยกตัวขึ้นเรื่อยๆ แต่พอกดตัวลงมาคุณไม่ hedge sell คุณกำลังสวน buy เรื่อยๆ ถูกไหมครับ กราฟก็ทุบลงมาเรื่อยๆ สร้างจุดกลับตัวหลอกให้คุณ buy แล้วก็ทุบลงมาชนจุดกลับตัวคุณอีก แล้วก็ทุบลงมาอีก เห็นไหมนี่คือจุดที่กราฟมันกำลังบังคับหรือกดดันให้คุณได้ hedge sell หรือไม่ก็ต้องปิดไม้ buy ซะก่อนที่กราฟมันจะกลับขึ้นไป ซึ่งถ้าคุณ เอ็ม เอ็ม มาดีพอ คุณก็ไม่จำเป็นที่ต้อง cut ไม้ buy ทั้งหมดถูกไหมครับที่ติดอยู่ ถ้าคุณ เอ็ม เอ็ม มาดีพอ แล้วถ้าคุณ เอ็ม เอ็ม มาดีพอ คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบไป hedge sell ถูกไหมครับ นี่คือหนึ่งอย่าง เห็นไหมแล้วแปลว่าถ้าคุณไม่ได้ hedge sell ถ้าเมื่อไหร่ที่กราฟมันมีการสร้างจุดกลับตัวที่สำเร็จสมบูรณ์ เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นชนต้านได้ถูกไหมครับทำลายต้านได้กดตัวลงมาในแท่งใหม่ไม่ถึงรับ คุณก็ buy นั่นแหละคือจุดที่คุณจะทำกำไรได้ แล้วก็ไม่ไม่ต้องมีความกลัวด้วยเพราะกราฟ ถ้าเราไม่มีความกลัวเราทำกำไรได้เรื่อยๆ แต่ถ้าเรามีความกลัว สุดท้ายไป follow buy ไป follow sell เพราะอะไร เพราะมันทุบหนักเกินไปต้อง follow sell เพราะอะไร มันต้อง hedge มันไม่ได้ follow sell เพราะกำไร มันต้องไป hedge แล้วพอผู้คน hedge กันเยอะๆ เยอะๆ มากๆ ที่จุดจุดหนึ่งกราฟสร้างจุดกลับตัวทันที จุดกลับตัวนั้นจะสมบูรณ์ในทันที นั่นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นั่นมันไม่ใช่เรื่องดวงหรืออะไร แล้วนั่นมันไม่ใช่กราฟมันกลั่นแกล้งเราครับ นี่คือหลักการของตลาดจริงๆ คือ เมื่อ volume ไปอยู่ในฝั่ง sell เยอะเมื่อไหร่ กราฟก็จะเริ่มกลับตัวเป็นฝั่ง buy แล้วยกตัวขึ้นล่อ sell มาเรื่อยๆ ถูกไหม เพราะว่าคนส่วนใหญ่ในตลาดแพ้ ไม่ใช่คนส่วนใหญ่ในตลาดชนะครับ ถ้าคนส่วนใหญ่ในตลาดชนะ แล้วคนชนะเหล่านี้จะเอาเงินจากไหน เพราะฉะนั้นจำไว้ว่าคนส่วนใหญ่ในตลาดมักจะต้องแพ้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตลาดตอนนี้กำลังรอให้คนนะครับ กดดันลง รอให้คนเริ่มที่จะ follow sell เริ่มที่จะหาไม้ sell แล้วก็มี sell limit ตั้งไว้เต็มไปหมดเลย ที่จะรอให้กราฟยกตัวขึ้นไปชน นั่นแหละคือจุดที่กราฟจะเริ่มสร้าง price กลับตัวฝั่ง buy แล้วสมบูรณ์ ถูกไหมครับ เพราะกราฟเขากำลังมองว่านะตลาดเขากำลังมองว่าคนอาจยังไล่ buy อยู่ที่แนวรับกดตัวลงมายังมียังมียังมี buy อยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องกดดันลงมาเรื่อยๆ ให้เราเสียไม้ buy ให้เรา cut ให้เราล้างพอร์ต จนท้ายที่สุดแล้วพอเราล้างพอร์ตหรือเราเติมกันใหม่ เฮ้ยไม่ได้ว่ากราฟทุบขนาดนี้แปลว่าต้องลง แล้วคนเริ่มไปเล่น sell เมื่อไหร่ นั่นแหละ จุดกลับตัวจะเกิดทันที แล้วจุดกลับตัวที่สมบูรณ์แข็งแรงด้วย เพราะว่าเนี่ยคือสิ่งที่กราฟมันทำได้เรื่อยๆเหมือนกัน ถูกไหมครับ มันรอ มันใช้เวลากดดันเราแต่ตัวตัวเจ้าเองตัวตลาดเองเขาก็รอเหมือนกัน ซึ่งเรารอไม่ได้เราถึงไปเปิดไม้ตรงนั้นตรงนี้ที เอ็ม สิบห้า ก็เล่น เอ็ม ห้า ก็เล่น เห็นไหมพอ เอช โฟร์ พอรอ เอช โฟร์ ไม่ได้คุณก็ไปเล่น เอช วัน พอ เอช วัน เริ่มเริ่มดูช้าหน่อยนานหน่อย ไม่ไปไหนสักทีไปเล่น เอ็ม สามสิบ พอ เอ็ม สามสิบ ก็ใจร้อนยังไม่พอไปเล่น เอ็ม สิบห้า เล่น เอ็ม ห้า สุดท้ายคุณโดนคุณโดนตลาดหลอกปั่นทั้งขึ้นทั้งลง เพราะคุณไปเล่น time frame ที่ไล่ลงเล็กลงเล็กลงไปเรื่อยๆ แล้ว time frame ที่เล็กลงไปเรื่อยๆคุณเก็บกำไรทีนึงสองร้อยจุดสามร้อยจุด เวลาโดนลากทีหนึ่งเวลา time frame ใหญ่มาสวนคุณทีหนึ่งคุณโดนลากพันจุดสองพันจุดคุ้มไหมครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่ใช่ว่าผมเอ่อไม่ได้พาออกไม่ไม่ได้พาเลือกจุดออกออเดอร์ที่ดีๆปลอดภัย แล้วสุดท้ายคุณโดนลากถูกไหมครับ ผมเลือกจุดที่มันจะปลอดภัยที่สุดให้คุณได้เล่น แล้วเมื่อโดนลากคุณก็ไม่มีอะไรต้องกลัวเพราะกราฟมันมีสิทธิ์ที่จะกลับมาเก็บให้คุณ มันมีสิทธิ์ที่จะให้กลับมาให้คุณได้แก้ปัญหา ถูกไหมครับ จุดที่ผมพาเล่น นั่นคือเหตุผลที่ทำไมผมไม่ได้เล่น เอส แอล เพราะว่าเลือกไม้ที่เลือก คือไม้ที่จะต้องกลับมาแก้ได้ ถูกไหมครับ เราเลือกออกออเดอร์ในจุดที่มันจะต้องกลับมาแก้ให้ให้ให้ผมได้แก้ ให้คุณได้แก้ แล้วต่อให้มันไม่กลับมา มันลงไปอีก มันก็ลงไปแค่เพื่อที่จะไปหลอกให้คนเริ่มที่จะ sell แล้วคนเริ่ม follow sell hedge sell เมื่อไหร่ หรือมี sell limit ที่แนวต้านหลายๆแนวต้าน หลายสิบแนวต้านเมื่อไหร่ นั่นแหละคือกราฟจะกลับมา แล้วคุณก็แค่ได้มีไม้ปิด คุณก็แค่ได้ปิดไม้ buy กับคุณก็ได้ไม้ buy จากข้างล่างมาเล่น มาเก็บกำไรด้วย ถูกไหมครับ แล้วก็ตอนที่มันสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ขึ้นมาแล้ว คุณไม่ได้ได้แค่ไม้ buy จากข้างล่างมาเล่น พอมันสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ที่สำเร็จสมบูรณ์แล้วแข็งแรงแล้วด้วย ทุกครั้งที่มันย่อทำลายต้านได้หนึ่งต้าน มันย่อปุ๊บเรา buy ยกตัวขึ้นเราปิด เรา scalping ได้แทบจะทุกแท่งเลยถ้ากราฟมันเป็นแบบนั้นแล้ว เห็นไหมครับ นั่นคือสิ่งที่เราเล่นได้ เห็นไหม คือผมพาเลือกในจุดออกออเดอร์ที่ดีที่สุดเพื่อที่จะเวลาโดนลากไม่มีอะไรต้องกลัว นอกจากคุณ overtrade ตั้งแต่แรก คุณ over lot ตั้งแต่แรก คุณไม่ได้บริหารความเสี่ยงของคุณดีๆตั้งแต่แรก อันนั้นน่ะ คุณก็จะโดนลากจนพอร์ตล้าง เพราะมันไม่ได้บริหาร เพราะฉะนั้นยิ่งถ้าคุณรู้ว่าพอร์ตคุณเป็นพอร์ตที่เล็ก ถูกไหมครับ ความจุดที่จะวางออเดอร์ยิ่งต้องแม่นยำมากขึ้น เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ายิ่งต้องแม่นยำเพราะอะไร เวลาพอร์ตเล็กมันโดนลาก ผมเข้าใจว่ามันแก้ปัญหายาก ถูกไหมครับ แล้วเวลามันแก้ปัญหายาก มันเปิดไม้จำกัด มันไม่สามารถที่จะเปิดไม้ได้หลายจุด คุณก็ต้องเลือกไปเปิดไม้ถัดไปที่ดีที่สุดจริงๆเหมือนกัน นั่นคือนั่นน่ะคือข้อเสียของพอร์ตเล็ก ซึ่งถ้าคุณผ่านมาได้คุณแข็งคุณก็เก่งมาก เพราะว่าอะไรครับ มันต้องใช้ใจที่แข็ง ไม่ใช่คุณเล่นพอร์ตเล็กแล้วมันทุบลงมากี่กี่จุดคุณก็ไล่ buy หมดหยุดบินขึ้นไปเท่าไหร่คุณก็ไล่ sell หมด สุดท้ายก็แตกเหมือนเดิม ถูกไหมครับ เพราะพอร์ตคุณมันไม่ได้มีความทนทานมากพอต่อจุดที่จะวิ่ง เพราะว่าทองวิ่งแรงมาก สมมติคุณมีแค่พอร์ตร้อยเหรียญอะคุณเปิดหนึ่งไม้วิ่งได้หมื่นจุดคุณก็เสียแล้ว ถูกไหมครับ เห็นไหม นี่คือความแตกต่างเนาะ พยายามใช้อารมณ์ที่ควบคุมแล้วในการเล่น ไม่ใช่อารมณ์ที่ที่ฟุ้งซ่านในการเล่น คือควบคุมมาแล้วนิ่งแล้วแล้วเล่น แล้วตัดสินใจให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็พยายามหมั่นพัฒนาหมั่นหมั่นอยู่กับกราฟ แล้ววิเคราะห์กราฟไปด้วย พร้อมกับการทำสถิติว่ากราฟเวลาทำแบบนี้มันเป็นยังไง มันทำแบบนั้นมันเป็นยังไง ถูกไหมครับ คุณต้องมีความรู้ควบคู่กับการควบคุมอารมณ์ด้วย เพราะว่าต่อให้คุณนิ่งแค่ไหน ถ้าความรู้คุณไม่มากพอ คุณก็จะเปิดออเดอร์ในจุดที่ผิดอยู่ดี หรือถ้าคุณเก่งมาก แต่ถ้าคุณควบคุมอารมณ์ไม่ได้ คุณได้เปิดออเดอร์ในจุดที่ดี แต่ความมั่นใจจากการที่คุณเก่งมาก คุณก็ทำให้คุณประมาท แล้วอาจจะเปิดออเดอร์มากไป หรือไม่ก็อาจจะพยายามแก้ไม้มากไป เวลาโดนลาก ก็จะเปิดไปทั่วเลย ก็จะเปิดหลายไม้ ซอยไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะหวังรีบแก้ออเดอร์ แต่สุดท้ายมันไม่กลับมาให้คุณได้แก้ คุณก็อาจจะล้างพอร์ต อาจจะต้อง cut ถูกไหมครับ ก็ประมาณนี้ ตอนนี้ถือว่า price action กลับตัวฝั่ง buy ได้สร้างแล้วใน time frame เอช โฟร์ เนาะ กลับมาที่กราฟเนาะ จุดกลับตัวฝั่ง buy ได้สร้างแล้วใน time frame เอช โฟร์ แค่ไม่มีแท่งแดงเพราะมันกดตัวลงมาเปิดเป็น gap แต่ยังไม่สมบูรณ์ถูกไหมครับ แล้วเราเห็นแล้วไส้มันยังเป็นแนวลงอยู่ ยังไม่ขึ้น ยังไม่ได้ทะลุไส้ของแท่งก่อนหน้า เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามองว่าฝั่ง buy ยังกลับมาแข็งแรงไม่ได้ อย่างน้อยสุดแท่งนี้นะครับ ไม่งั้นก็ต้องรอให้ time frame เอช วัน เนี่ย อย่างเงี้ย อ่า time frame เอช วัน เห็นไหม เอช วัน ยังอย่างน้อยสุดก็ยังต้องขึ้นไปทำลายต้านตรงนี้เลย ถูกไหมครับ เราถึงจะเริ่ม buy ได้เมื่อมันกดตัวลงมา แต่ เอช วัน ตอนนี้ยังทำไม่ได้เห็นไหมครับ ชัดเจน ตอนนี้กราฟยังทุบต่อได้เรื่อยๆ เนาะ อย่างน้อยสุดมันจะที่ก่อนที่มันจะ อ่า จนกว่ามันจะสร้างจุดกลับตัวตรงนี้เลย จน จนกว่าจุดกลับตัวเนี้ยมันจะยกตัวขึ้นไปทำลายต้านนี้ หรือจะให้ดีกว่านั้นก็ควรที่จะเป็นต้านนี้ ถ้ามันทำลายต้านนี้ได้ใน time frame เอช วัน เปิดแท่งใหม่มากดตัวลง buy อันนี้เล่นได้ แล้วเสร็จปุ๊บถ้าคุณ buy ได้ มันอาจจะยกตัวขึ้นไปถึงไหน ถึงไส้นี้ของ day ที่มันจะต้องเคลียร์ เพราะฉะนั้นไม้ buy คุณตรงนี้มีสิทธิ์ที่จะไปเก็บกำไรสาม สามพันกว่าจุดที่ตรงนี้ เห็นไหม เห็นภาพไหมครับ เพราะนี่คือไส้ day ที่ผมตีไว้ก่อน เห็นไหม ที่มันมีสิทธิ์ที่จะต้องไปเคลียร์ คือ ถ้ามันต้องการที่จะเคลียร์ volume ฝั่ง sell ก่อนที่จะทุบต่ออย่างละเอียด ก็มีสิทธิ์ที่จะยกตัวขึ้นไปชนต้านผ่านไส้ หรือผ่านไส้นี้ทำ high แต่ไม่ถึงต้าน จากนั้นอาจจะสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell ตรงนี้ หรืออาจจะดึงไส้กลับมาสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell ตรงนี้ แต่อาจจะยกตัวขึ้นไปทำ high ก่อน เห็นไหมโดยการที่ชนต้านผ่านไส้ก็ได้ ถ้ามันดึงไส้กลับชนต้านไม่สำเร็จทำลายต้านไม่ได้ จากนั้นสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell กดตัวลงมาไล่ชนรับ ก็ไม่ได้ติดอะไร แต่เห็นไหมตอนนี้คุณ follow sell ไม่ได้เพราะว่า time frame day ก็ทุบลงมาเป็นเอ้ยไม่ได้ถือว่าทุบลงมาเนาะ คือกดตัวเอ้ยมาเปิดเป็น gap แล้วยกตัวขึ้นแท่งเขียว ถามว่าตอนนี้คุณ sell ได้ไหม คุณก็ไม่ควรที่จะ sell เพราะอะไรครับ จริงๆแล้วตอนนี้กราฟมันวิ่งแบบเนี้ย มันกำลังกดตัวลงมา คุณ sell คุณ follow sell ถ้ามันเป็นแค่การกดตัวลงมาทำไส้ แล้วก็ดึงไส้กลับยกตัวขึ้นไป คุณก็จะติด sell แล้วเนื่องจากว่ากราฟมันยังไม่มี price action ที่ชัดเจน ตอนนี้จะ sell มันก็ควร sell ตั้งแต่เมื่อกี้ ถูกไหมครับ เพราะอะไร แท่งเมื่อกี้ยกตัวขึ้นทำไส้ แต่ไม่ทะลุไส้ของแท่งก่อนหน้า อันนี้ sell ได้ เห็นไหม แต่ตอนนี้ sell ก็เป็นการ follow sell นะครับ ไม่ผิดอะไรมาก แต่จริงๆก็ไม่ควร เนาะ แต่ถ้า sell แล้วมันดึงไส้กลับยกตัวขึ้นไปไล่ชนไส้ทั้งหมดแล้วยกตัวขึ้นไป อันนี้อันตรายแล้ว เพราะว่าจุดกลับตัวอาจจะเริ่มที่จะสร้างแล้ว เห็นไหม ก็ประมาณนี้สำหรับ time frame เอช โฟร์ เพราะว่า time frame เอช โฟร์ เราก็เห็นชัดอยู่ว่า เห็นไหมสร้างจุดกลับตัวก็ยังลุกทุบลงมาชนได้ แปลว่า time frame day ยังต้องการที่จะลงอยู่ อย่างน้อยสุดอาจจะลงถึงจุดไหนเราไม่รู้ เราก็ต้องมาดูใน time frame day ว่า อ่า time frame day ในเมื่อมันกดตัวลงมาแล้ว time frame day กดตัวลงมาที่ตรงนี้แล้ว แล้วมาเปิดที่ตรงนี้ แปลว่าจุดกลับตัวตรงเนี้ย ต่อให้มันปิดแท่งเทียนเป็นแท่งเขียว โดยที่มันยกตัวขึ้นไปชนต้าน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดกลับตัวที่ไม่สมไม่สำเร็จ แต่สมบูรณ์ได้ไหมสมบูรณ์ได้ แต่ไม่สำเร็จ เพราะมีไส้ของแท่งก่อนหน้ามาขวาง เพราะฉะนั้นตอนนี้ใน time frame day ผมมองว่าอะไรครับ มองว่าเนื่องจากกราฟได้มีการกดตัวลงมาทำลายรับหนึ่งรับ แท่งที่สองไม่ได้ทำลายอะไร แต่แท่งที่สามกดตัวลงมาทำลายรับหนึ่ง สองรับ แท่งรับรับที่สามยังไม่ได้ทำลายแต่ชนทิ้งไว้แล้ว แต่ก็เคลียร์ไว้แล้ว แล้วก็ดึงไส้กลับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ด้วยความที่มันทำลายรับมาแล้วสองสามไอ หนึ่งสองสามรับ เรามองว่า time frame day ตรงนี้ ถ้ามันกดตัวลงทำไส้ ถูกไหมครับ คือทำไส้เพื่อที่จะยก ไปเคลียร์ แต่ถ้ามันยกตัวขึ้นทำไส้ เราจะหาจังหวะที่จะ sell ได้จากไส้นี้ของ time frame day ถูกไหมครับ เพราะอะไรครับ เพราะอะไร เพราะว่าถ้ามันจะเคลียร์คือมันอาจจะยกตัวขึ้นมาเคลียร์แค่ตรงนี้ แล้วก็ทุบ แต่ประเด็นคือมันกดตัวลงมาเปิด เปิดข้างล่างเป็นแท่งเขียวเอ้ยมาเปิดเป็นแท่งเขียวแล้วยกตัวขึ้นไปเนี่ย ถ้ามันไม่ยกตัวขึ้นไปถึงไส้นี้ เนาะ มันไม่ยกตัวขึ้นไปถึงไส้นี้ มันอาจจะเด้งที่ตรงนี้ แล้วตอนนี้มันก็เด้ง มันก็เด้งอย่างนี้ถูกไหมครับ แล้วมันก็กดตัวลงมาเนี่ยกำลังกดตัวลงมาในในแท่งเนี้ย มันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาชนที่ที่เป็นรับนี้ เพราะตรงนี้ถือว่าเป็นแนวรับ มีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาชนรับนี้แล้วก็ทุบต่อมาก็ได้ หรืออาจจะกดตัวลงมาไม่ชนรับ แล้วก็ดึงไส้กลับยกตัวขึ้นก็ได้ แล้วอาจจะยกตัวขึ้นมาแค่ถึงจุดนี้ แล้วค่อยกดตัวลงต่อ เพราะว่านี่คือการยกตัวขึ้นมาเคลียร์ของ day แต่ เอช โฟร์ อาจจะสร้างจุดกลับตัว เอช วัน อาจจะสร้างจุดกลับตัวสมบูรณ์ก็ได้ แล้วยกตัวขึ้นมาถึงประมาณนี้ ถูกไหมครับ หรืออาจจะชนต้านผ่านไส้มาถึงนี่เลย ประมาณ สามถึงสี่พัน จุด แต่จุดกลับตัวต้องสมบูรณ์ก่อนใน time frame เอช โฟร์ หรือ เอช วัน ถูกไหมครับ ถ้า เอช โฟร์ เอช วัน มีการสร้างจุดกลับตัวที่สำเร็จสมบูรณ์ มันมีสิทธิ์ที่จะยกตัวขึ้นมาชนต้านนี้ของ day มาถึงไส้นี้หรือมาถึงไส้นี้ แต่ไม่ชนต้าน แล้วจากนั้นดึงไส้กลับหรือ หรือสร้าง price action กลับตัวตรงนี้เลย อันนี้คือเรามองว่าคือการยกตัวขึ้นมาเคลียร์ volume ฝั่ง sell แต่ถ้าหากว่ายกตัวขึ้นมาชนต้าน ผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงต้าน แล้วไม่ดึงไส้กลับ เนาะหรือ หรือทำลายต้านได้ แปลว่ากราฟมีสิทธิ์ที่จะขึ้นต่อแล้วเพราะ time frame day ได้สร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy แล้ว ถูกไหมครับ แต่ตอนนี้เราเห็นว่ามันทำลาย price action กลับไอ้ฝั่ง sell ตรงนี้ ทำลายจุดที่มันบินตรงนี้ได้ แปลว่ากราฟมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมากกว่าขึ้น เราก็รอดูว่ามันจะทำยังไง ถ้ามันมีการยกตัวขึ้น เราถึงจะหาไม้ sell ถูกไหมครับ ถ้ามันยกตัวขึ้นต่อ แต่ถ้ามันมีการกดตัวลงต่อ เราก็ต้องหาไม้ buy จากการที่เราหวังให้มันสร้างจุดกลับตัว เพราะ day วันนี้อาจจะดึงไส้กลับหมดแท่งแท่งนี้แล้วกดตัวลงมาถึงไส้นี้ จุดนี้คือจุดที่เรา buy ได้ ถูกไหมครับ อาจจะลงมาถึงไส้นี้แต่ไม่ถึงรับนี้ แล้วมาสร้างจุดกลับตัวแถวๆนี้ก็ได้ หรือจริงๆแล้ว day อาจจะอยากจะกดตัวลงมาเรื่อยๆก็คือกดตัวลงมาไล่ทำลายทุกรับที่มันได้สร้างทิ้งไว้เลย เพราะฉะนั้นระวังในการที่จะ buy อย่าอย่า buy หลายไม้จนเกินไปจริงๆ อันตรายมากตอนนี้ เนาะ ตอนนี้อันตรายมากในการเปิดออเดอร์ผิดทาง เพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะลงมาทำลายรับที่มันเคยสร้างไว้ทั้งหมดก็เป็นไปได้ เราแค่ต้องเห็นภาพให้ออกนะครับ แต่ตรงนี้มันก็เป็นแนวรับที่ได้ถูกทำลายแล้วถูกไหมครับ เพราะว่า เอช โฟร์ ได้ชนแล้ว แต่ Day ยังไม่ได้ถูกยังไม่ได้ถูกทำลายเพราะ Day เพิ่งจะแค่กดตัวลงไปแล้วก็ยกตัวขึ้นมาจากแนวรับนี้ เพราะฉะนั้นเราก็เหลือไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเพราะเราจะดูว่า Day จะทำลายได้ไหมแนวรับนี้ แต่ เอช โฟร์ ถือว่าเหมือนเป็นการทำลายแล้ว แปลว่าแท่งนี้อาจจะกดตัวลงมาชนรับนี้อีกรอบ แล้วก็มาชนรับจุดกลับตัวแล้วก็ทุบก็ได้ แต่เมื่อกี้ตอนที่ยกตัวขึ้นคุณ sell ได้ไหม sell ได้ เพราะมันไม่ทะลุไส้ของแท่งก่อนหน้า แต่ ก็อย่างที่บอกถ้า sell แล้วคุณจะโดนล่อ sell ไปเรื่อยๆก็เสี่ยง แต่จะเล่นไม่ผิดอะไร แต่ถามว่าถ้าจะเล่น sell จริงก็รอให้มันมีการยกตัวขึ้นมา อย่างน้อยสุดคือชนต้านผ่านไส้ ทำ high แต่ไม่ถึงอีกด้าน ตรงนี้คือไส้ที่จะ sell ได้หนึ่งและหนึ่งไส้ แต่ถามว่าถ้าเป็นไส้ที่จะ sell ใน time frame day คืออย่างน้อยสุดคือไส้นี้ เห็นไหมแต่สำหรับ เอช โฟร์ ก็คือชนต้านผ่านไส้เห็นไหมก็คือไส้นี้ สำหรับ เอช โฟร์ ที่ สามสามสี่หก แล้วสุดท้ายแล้วถ้ามันดึงไส้กลับมาที่ doji ใช่ไหมครับ ถ้ามันดึงไส้กลับมาที่จุดเปิด คุณก็ได้แล้วพันกว่าจุด เห็นไหมแต่ถ้ามันไม่ดึงไส้กลับมันยกตัวขึ้นไปเรื่อยๆ คุณก็แค่ต้องหาจังหวะที่จะให้มันกลับมาแล้วคุณได้ปิดไม้ sell ไม้นี้ ถ้ามันยกตัวขึ้นเรื่อยๆนะ อันนี้คือมองภาพล่วงหน้าไว้ก่อน เนาะประมาณนี้ สำหรับ time frame เอช โฟร์ ไม่มีอะไรมาก แต่ต้องระวังการที่มันจะทุบต่อเพราะอะไรครับ แนวรับได้ถูกทำลายแล้วเห็นไหม เห็นไหมแนวรับจุดกลับตัวได้ถูกทำลายแล้ว แล้วได้ทำลายแนวรับจุดกลับตัวมาเรื่อยๆของ time frame เอช โฟร์ เนี่ยถูกทำลายแนวรับจุดกลับตัว จุดกลับตัวตรงนี้ก็ถูกทำลายเห็นไหมครับ ยกตัวขึ้นจริงๆแล้วเราก็ต้อง sell เห็นไหมตรงนี้ก็ถูกทำลายชัดเจนมาก เนาะกราฟก็มีสิทธิ์ที่จะทุบต่อ การที่จะ buy ตอนนี้คือการสวนเทรนด์แต่ buy เพื่อหวังจุดกลับตัวนั่นคืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้ ก็อย่า over lot อย่า overtrade นะครับ รักษาทุนรักษาพอร์ตไว้ให้ดี แล้วถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เนาะฝากเผย ความรู้ที่ผมแบ่งปันให้ไปให้คนอื่นด้วย ที่เขายังติดกับดักของตลาดอยู่เพื่อให้เขาหลุดรอดพ้นจากตลาด เพื่อให้เขาเข้าใจว่าตลาดกำลังล่อเขาในทางไหนอยู่ ถูกไหมครับ เขาจะได้ไม่โดนตลาดล่อไปในทางนั้น เนาะ แล้วก็ฝากสนับสนุนให้ช่องผมเติบโตไปเรื่อยๆด้วย เพื่อที่จะให้ความรู้ผู้คนได้มากขึ้น ให้คนได้หลุดรอดจากการติดกับดักของตลาด ไม่ว่าจะเป็นกับดักแท่งเทียน กับดักแนวรับแนวต้าน กับดักเวลา เวลามัน sideway ถูกไหมครับ แล้วก็กับดักเครื่องมือ ที่เป็นไม่ไม่ว่าจะเป็นข่าว ไม่ว่าจะเป็น indicator ล้วนเป็นของเจ้าทั้งนั้น สิ่งที่คุณใช้ สิ่งที่เขาบอกให้คุณใช้ จริงๆแล้วเขาสร้างมาเอง เพื่อที่เขาจะรู้ว่าคุณจะออกออเดอร์ในจุดที่เครื่องมือเขากำหนดให้ แล้วเขาก็จะทุบใส่คุณ จริงๆแล้วถ้าไม่เชื่อก็สามารถที่จะไปดูได้ สามารถที่จะจับสถิติได้ หลายๆครั้งที่เครื่องมือที่เขาเอาให้ใช้ จะทำให้คุณชนะได้ห้ารอบหกรอบเพื่อที่จะแพ้รอบนึง แล้วเสียทั้งห้ารอบหกรอบเลย หรือไม่ก็ชนะมายี่สิบรอบแล้วแพ้แค่รอบเดียวแต่เสียทุกอย่างที่ที่ชนะมาได้ในยี่สิบรอบนะครับ ลองไปจับสถิติดู แล้วก็เล่นอย่างระมัดระวังเทรดอย่างระมัดระวังด้วยสำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้ แล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ